รัก นั่งเลยเนี่ยหนังเปรย์เดี๋ยวลังกู ก็มจิตปลา อันนี้มาแล้วจะโยมปีหน้าจะนายหมานสักจุดเลย อย่าเล่นว่า แล้วในกุดนึกกูไม่ได้พอยกัน อะไรมา เฮ้ยนายนู่นนู่นฉันนี่ตามที่มึงอยู่ในวัดนี่มึงเคยบวชสักคนหรือไม่หืมเคยบวชสักคนหรือยัง ฮะว่าเคยบวชสักคนหรือยังอยู่ในวัดนี้ บวชแล้ว ใส่แต่ได้ซึกไปยื่นบาตรกูกวัดหัวโบใส่บาตร ถ้าไปกวัดหัวก็สวยเกลียด เดี๋ยวจะพอโบใส่บาตรจริงๆเด็กเจ้าเจ้าสิบเจ็ดสิบแปดใส่มาพลื้อแต่คนแก่ๆคนยิ่งๆอายุเจ็ดสิบใส่บาตรละกูเกลียดเกลียด เกลียดใส่เจ๊ตายห้อง พอมาถึงอาบนตายล่วงจานใส่บาตร เราเปิดว่าบาตรก็ยกกันก้าวแล้วยกมือตัวมัวมุบมิบมุบมิบมุบมิบ ว่างอีได้ใจเรายืนกล่าวเหยียดแม่หมดกันครบที่นี่ตายโอ่ง ไอ้นั่นก็ตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวจิตตั้งในเจ็ดคนคุยมาเพื่อ กาดอยู่แก่จ่อบงบ่ได้จักตีข้าวเปล่าว่าดอ ร่างตีเขามาไม่กับข้าวอีใจไม่กับข้าวอีใจเพื่อลูกเจ้าเรือนตรวจดุกมู เว้นไปกูกวัดหัวกว่าบาดจากกูมาฉัน แต่ใจลาดนั่นเสร็จจากบ้านนี้พ้นไปบ้านนู้หาเลี้ยงแต่ลูกสาวอายุเต้ปี ลูกสาวเออยังแต่ลูกสาวพอกับแม่ไปอยู่บนกวนพอไปตึ้งคุยยืนบ้านอ่ะลุงหลวงลุงหลวงเออพ่อกับแม่ไม่อยู่พ่อกับแม่ไปตัดยางอยู่บนควน ลุงหลวงเออพ่อแม่แม่พ่อกับแม่ไม่อยู่พ่อกับแม่ไปตัดยางอยู่บนควน ใส่รู้ว่าคุยไปยืนบ้านนี่เหยียดแม่ อ่ะเขาไปตะมานอ่ะนี่นี่ กูเกลียดแต่มากูเมาเครื่องโดยสารไปจ้องกัน ไปไหนกูตามไปบนควนนู่นแหละ ไปเด็กก็ตัดยางเอออ่าล่วงมาตึงควนนี่เราตัดยางเราเราได้ใจได้ไหวได้ใจได้ก็ใจใจมาจ้ะ ตกลงได้เลยได้กี่โกนมาเจ็ดโกน แล้วกี่โกนมึงงงไปจันเปลือยเจ็ดไม่ได้เบลอใจป่าในลาดจริงนะโกน ซอยเพชรภาพได้ก็มันเคยเจ็ดอ้อ ซอยออกมาเบลอมากู ร้อยสุดนี้นะนายเถงอะเราเคยบวชสักคนหรือยัง ครับบวชแล้วครับ ตอนนี้เถงก็เคยบวชครับ แต่ผมไม่ใช่บวชเป็นพระกิ๊กก๊อกม้วนหนุ่ยผมบวชผมได้เป็นเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสได้ไปเรื่องมาจากอาวาส เริ่มปันปื้อแต่ได้ซึก ข้าปนีแหละล่วง เพราะหลายกว่าว่าผมในบวชอยู่วัดนั้นเป็นเจ้าอาวาสแต่เจ้าอาวาสสมล้นนั่นนะ นี่เจ้าอาวาสจมล้นเพื่อ คือในวัดนั้นยังกูกับเจ้าอาวาสสองรูปแต่บังเอิญว่าเจ้าอาวาสอยู่ๆแกมรณภาพ เป็นเพื่อตายเลย ทีนี้พอเจ้าอาวาสตายแล้วไม่ว่าวัดกับกูอุปโลกตัวเองก็เป็นว่าวัดแตน ว้าล่วงปีเตงนะ โอ้หลวงพี่เต้งจีจี อย่ามาเปรตกับกูเหรอ ตึงแต่เนี่ยลูกนายเต็งปลาก็จบคนหลวงพวน มึงเหลาไปจะก่อยกรวดน้ำดับส่วนบุญ อัน ใช่แต่กวนจังมึงอะเนี่ยเกลียดเนี่ยโกรธใช่เตรียมไม่ตกเบอร์ปุ่มพวงนี่มันกวนไหมเนี่ยกู อันนี้ ตึงที่นี่ข้าที่นี่ก็บังเอิญวันนั้นแล้วก็มาบนกูไปรวด